อันแน่ครับพิมพ์ youtube dot com slash a n a o n t o u r s ครับ ผมกำลังจะเดินพาไปดูท่าเรือปากแบงนะครับ ที่ตอนนี้ครับมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วครับ ระหว่างเดินทางไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นร้านค้านะครับ พวกขนมปัง พวกอ่าร้านพวกก๋วยเตี๋ยวเฟออะไรมากมายครับ แล้วก็ด้านล่างครับ มีเรือมาเทียบท่าแล้วครับ เดินไปด้านหน้าครับนักท่องเที่ยวเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนยุโรปคนเกาหลีจีนญี่ปุ่นไทยอย่างผมนะ แต่ผมไม่ได้นั่งเรือมาครับไว้มีโอกาสจะนั่งเรือนะเรือเร็วเลยวันเดียว ไปหลวงพระบางครับ นี่ครับขายพวกหมูสิ้นหมู หมูปิ้งหมูย่างครับเดินฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวมาหาอะไรกินกันดีกว่าป๊าดไก่ย่าง หมูย่าง ทางนู้นก็ขึ้นไปได้นะก็จะมีที่พักครับ ก็เรือจะมาจอดแล้วให้ที่พักก็จะนัดเวลามาว่าพรุ่งนี้รถกี่โมงกลับ นี่ วันนี้หวยออกนะ โอ้มีข้อมือแบบที่ผมใส่เลย นี่ครับด้านล่างเป็นท่าเรือปากแบงที่เรือมาจอดครับค้างได้หนึ่งคืน ด้านบนมีแฮปปี้บาร์ครับ ผมอาจจะไปนั่งบาร์ที่นี่ก็ได้ มันจะมีร้านอาหารขอบใจเด้อนะ เดินพักแคมป์ของมีก็กี้ขับรถชมพาแล้วหนึ่งหนึ่งรอบครับ ตรงนี้จะเป็นแยกที่คนขึ้นมาเยอะก็เลยทำให้ตรงนี้มีคนเยอะมากมายเลย นี่อ่ะจะเดินไปดูผมครับผมจะลงไปด้านล่างครับ เดินไปดูบรรยากาศริมโขงที่ปากแบงด้วยนะ นี่ฮะ
ไม่เอ็ดเจ้าอยู่ในยูทูบเนี่ย
อ๋อเหรอ ครับขอบคุณครับ
ไปยิงป่ายิงงั่งเลยนะ
แม่นอยู่อ๋อครับครับใช่แล้ว
อยู่นั่นไปยิงที่เราวะ
วันนี้มาเที่ยวมาเที่ยวมั่ง
นะ
ไปยิงกลับมายังไม่ลงคลิป มีมีมีคลิปอันแน่หาปลานะช่องยิงปลาเลย แต่ว่าก็ลงสองช่อง
นะ
อ๋อเห็นผมเนาะ
เออเอ็ดเอ็ดเอ็ด
อ๋อเข้าใจเด้อวันนี้มาเที่ยวลาว
กดไลค์ให้อยู่
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อมีคนจำได้นะ เห็นเขายิงยิงปลาใน YouTube ผมไม่ได้ยิงเลยนะให้หลานๆนะน้องเอสน้องฮาร์ดไปยิงครับ ก็เดี๋ยวดูคลิปการเดินทางมาที่ปากแบงนะ นี่ครับเป็นบรรยากาศริมแม่น้ำโขงที่ปากแบง <laughs> มาอยู่ลาวยังมีคนจำได้เนาะ เออผมมาลาวครับเหมือนกลับมาบ้านครับก็รู้สึกชอบบรรยากาศและวิถีชีวิตคนที่นี่ครับ มีท่าเรือครับคนเดินขึ้นมาจากท่าเรือนี้แล้วก็ท่าเรือนี้ครับโอ้โหวิวสวยครับ ริมแม่น้ำโขง เราดูวิวตรงนี้มั่งนะว่าเป็นแบบไหนครับ อ่าสุดยอดครับแบ้ครับโดนผูกไว้นะมันจะกริดตูดผมไหมเนี่ย โอ้ยนี่ครับเกาะแก่งสวยงามครับสวยงาม ป๊าด มีคนจำได้ก็ดีใจเลยครับอยู่ที่นี่ครับ เดินลงไปดูท่าเรือดีกว่านะ โอ้แม่น้ำโขงครับตรงนี้ไหลแรงนะ เรือจอดมากมายครับไปดูกันไป มีคนจำได้เนาะ แล้วก็คนที่จำผมได้ก็มา คือเขาเขามา ขาย ticket เรือนพักนะผมรู้ว่าเขามีเรือนพักนะผมจะไปพักถูกๆ <laughs> ผมจะขอต่อราคาเหลือสักคืนละสองสามร้อยเลยนะ นะ โอ้นี่ครับฝรั่งเยอะมากครับเป็นช่วงที่ฝรั่งเดินทาง ขึ้นเรือมาจากเชียงของนะหรือไม่ก็มาจากหลวงพระบาง <laughs> ผมก็ประมาณการให้ที่นี่ครับแต่เพราะว่าคนเยอะแล้วก็ไม่รู้ใครเป็นใคร เห็นไหมบรรยากาศที่ท่าเรือ ริมของที่เชียงของครับเต็มเลยแล้วก็จะมีรถพาไปรีสอร์ทด้วยสันมันจะมีรีสอร์ทมากมายเลยครับเป็น ที่พักสะอาดๆดีๆก็มีหลายเกรดครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเดินขึ้นมาเต็มเลย มีเบ็ดตกปลาก็มีครับ ก็ตรงนี้ก็จะวุ่นวาย พอสมควรสักพักหนึ่ง เห็นไหมเขายังมาเดินถือป้าย รีสอร์ทที่พักใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลย นี่คือบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาที่ปากแบงนะ พรุ่งนี้ครับ ก็ขึ้นเรือลำเดิมใครขึ้นลำไหนก็ดูไว้ดีครับแล้วก็มาขึ้นลำเดิมนะมันจะมีเบอร์โทรบอกผมไม่รู้แต่น่าจะมีชื่อบอกนะมี มันจะมีหมายเลขเรือบอก โอเคครับ อันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ก็เดินชมวิถีชีวิตของเมืองปากแบงที่ริมโขงครับ เป็นเมืองที่ชุมชนใหญ่นะ ผมคิดว่าเป็นเมืองริมโขงที่ใหญ่เมืองหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเมืองหนึ่งครับ ก็ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ แล้วก็ชอบเดินทางไปแบบนี้ครับ ดูวิถีชีวิตแบบนี้ครับ จริงๆผมหวังว่าผมจะได้เห็นคนหาปลาริมโขงไม่มีนะ เมื่อกี้เห็นบ่าวที่มาทักผม ไม่งั้นจะให้บ่าวพาไปหาปลาแล้วถ้าไม่ติดงานอะไร ครับ พิมพ์ YouTube ครับ .com ครับ slash a n n a o n t o u r s ครับ แล้วก็ได้เจอกับผมครับ กับอันแน่ทัวร์ครับ นักเดินทางกำลังไปเต็ดนะ ไปทุกที่นะครับ ที่อยากจะไปแล้ว แล้วก็เห็นชีวิตผู้คนมากมายครับ เพราะว่าความสุขมันอยู่ที่การเดินทางจริงๆครับ แล้วก็ทริปนี้จะไปกินอะไรต่อนั้น ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมจะหาอะไรกินได้ไหมครับ เพราะว่าปวดท้องเหลือเกินครับ ปวดกระเพาะครับ กินแต่ข้าวเหนียวหมูย่างทั้งวันเลยวันนี้ แล้วก็พิซซ่ากาแฟจบแล้วครับสำหรับเย็นนี้ครับ จะไปหาอะไรกินต่อ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นแล้วครับ นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาจากเรือมากมายเลยครับ เอเจนซี่นะครับ หรือว่าคนแนะนำห้องพักก็มาติดต่อนักท่องเที่ยวครับ พอได้แขกเสร็จแล้วก็นำนักท่องเที่ยวขึ้นหลังรถกระบะออกครับ อย่างคันนี้ออกแล้วครับ ก็คือได้ได้แขกเรียบร้อยแล้วครับ เรือแต่ลำก็จะมาจอดนะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็สามารถเดินขึ้นไปด้านบนก็ได้ครับ เมื่อกี้ที่ผมพักก็คือโซนที่เดินขึ้นไปด้านบน แต่คนไหนที่กำลังต่อรองอยู่ยังไม่ได้ที่พักก็ ก็สามารถคุยกับคนนี้ได้ครับ สามารถต่อรองราคาได้เลย ส่วนคนนี้ตกลงราคาได้แล้วครับ อย่างนักท่องเที่ยวก็ไปที่พักได้เลยครับ ก็จะมีราคาถูกมากน้อยหรือว่าความสะอาดหรือไม่สะอาดก็อยู่ที่การต่อรองการเจรจาครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศริมแม่น้ำโขงที่ปากแบงครับ อันแน่ทัวร์ครับกินเที่ยวนอนลอยครับ ยังคงเพลิดเพลินกับการชมวิวทิวทัศน์สวยๆครับ แล้วก็เรือนำเที่ยวไปยังหลวงพระบางครับสำหรับที่เมืองปากแบงครับ วันนี้สายน้ำในแม่น้ำโขงครับ ยังคงไหลนะ แรงดีครับ ไม่เยอะมากแต่ผมคิดว่ากำลังดีครับ สายน้ำสวยครับ เป็นสีน้ำตาลครับ ผู้คนต่างๆก็มาท่องเที่ยวที่นี่เยอะแยะมากมายครับ เพราะเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเมืองริมโขงที่ใหญ่พอสมควรครับ และเส้นทางด้านบนคือเส้นทางที่นักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปหาที่พักแล้วไปหาหาอาหารอะไรทานข้างบนนี้เลยครับ แล้วผมก็จะเดินทางขึ้นไปหาอะไรทานเช่นกันครับ ก็ติดตามได้ครับ ผมยังคงเดินทางอยู่กับเพื่อนๆอยู่อีกยาวไกลครับ ความสุขของผมนั้นอยู่ที่การเดินทางจริงๆครับ เพื่อนๆก็ได้เที่ยวไปพร้อมกับผมกับอันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ